ชื่อเติ้ลนะครับ วันนี้เล่น 20K NLH ครับ วันนี้ก็ได้แชมป์นะครับ เข้า Final Table มาชิปอยู่ที่ 4 ครับ แล้วก็ run ค่อนข้างดีก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้แชมป์ครับ รอถ้วยแรกมานานครับ เมื่อต้นปีมีโอกาสได้ Heads Up 2 รอบนะครับ ก็ได้ที่ 2 ทั้ง 2 รอบรอบนี้พอ Heads Up ก็เลยหวังว่าต้องได้แชมป์นะครับ รอบที่ 3 ละ ตอน Heads Up เหลือ 2 คนนะครับ ชิปผมนำมาก่อน แต่ว่ามีไป bluff เขา hand หนึ่งแล้วก็โดนจับนะครับ ก็เลยกลับมาชิปเท่ากัน แต่ว่าก็เล่นไปเรื่อยๆ ผมก็ต่อชิปเขาไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ hand ใหญ่ที่เขามาบัฟผมเหมือนกัน แล้วผมก็จับนะครับ ก็เลยนำห่างแบบประมาณ6-1ครับ แล้วก็ all in กันก็ชนะด้วย queen 6 suit ครับ รอบนี้ก็ค่อนข้าง happy นะครับ มีเพื่อนๆมาเชียร์เยอะนะครับ มีจังหวะที่แบบชิปผมโดนตีตื้นขึ้นมาเท่ากันนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆเชียร์อยู่ก็พยายามรวบรวมสมาธิแล้วก็แบบโฟกัสกับเกมให้ได้ครับ สุดท้ายก็กลับมาได้ ก็พอใจมากๆครับได้ถ้วยแรกสักทีครับ